สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่เรียนเนาะค่ะเนาะเดินทางมาหาคุณแม่เรียน มาถามบ้านเลขที่ให้ท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชม FC เนาะค่ะเนาะ FC อยากหูบ้านเลขที่ของคุณแม่เรียนว่าบ้านเลขที่ หยังเนาะค่ะทองมีสามดาวก็เลยมาติดตามให้ท่านผู้ชมค่ะ งวดประจำวันที่1มิถุนายน65ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เรียนประกับฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันดีอีกค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าไก่ตัวบักงามหนึ่งค่ะท่านผู้ชมมายืนอยู่ค่ะท่านผู้ชมมายืนให้ยายเลียนเห็นเนาะค่ะเนาะสิเป็นเลขดีหรือเลขตัวใดเลขสิเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ก็ไปฟังกับคุณแม่เลียนพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ แม่เรียนสวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะครับเนาะ FC ก็ถามมาหลายเนาะครับว่าบ้านเลขที่ของแม่เลียนนี่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่289
บ้านเลขที่289เนาะ
จ้า
ครับอายุแม่เลียนล่ะครับ
อายุ59
อายุ59บ้านเลขที่
289
289ครับผมบ้านเลขที่289เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อายุ59
อายุ59เบาแอมมาทงกับว่าสิถามอยู่เมื่อวานนี่ก็ย่านมันเป็นเลขหลายตัวน่ะนะคุณแม่
เออ
ย่านเป็นเลขหลายตัว
เพิ่นถามก็บอกเพิ่นไป
289 289เด้อครับบ้านเลขที่แม่เลียนเนาะครับเนาะ อายุ59ปีเนาะ
59 ปี
ครับผมอายุ
เกิด 06
พศ06ครับ06ก็ออกแล้ว <laughs> ออกอายุของแม่เลียน
เกิด 06 59ปีนี่แหละ
ครับผม ครับผมอัน
บ้านเลขที่ก็289
289ครับท่านผู้ชมเนาะ อันแม่เลียนฝันอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ก็ว่าผันอยู่ผันเห็นตั้งแต่ไก่ไก่ยังไงจะค่อยงามมาแต่ไก่หลายสี งามงามโอ้ยไก่ยังไงจะค่อยงามมาแต่
ไก่หลายสี
มันบ่แม่นไก่อันนี้ทั่วไปดอกไก่เป็นสีแบบนั้น เป็นสีเหลืองสีทองนั่นล่ะสี อันนี้งามงามสองสามสีพุ่นละไก่ตัวนั้น
โอ้
เพิ่นยืนอยู่ หางย่วงเพิ่นงามว่าซั่นอุ้ยไก่สมางามว่าแต่ท่วงอยู่ซื่อๆดอก
ครับ
ท่วงซื่อๆก็ฝันแค่นั้นล่ะ
ฝันแค่นี้
ฝันแต่แค่นั้นล่ะ
ไก่มายืนอยู่ไสคุณแม่
ไก่ก็มายืนอยู่ทั้งหน้าน่ะทั้งหน้าแม่นแล้วทั้งหน้าอยู่ทั้งอันนี้ไป
ยืนอยู่ในบ้านอยู่บ่หน้าบ้านอยู่บ่
ก็บ่อันนี้ยืนอยู่หน้าบ้านดอกก็ยืนอยู่บดว่าย่างไปใส่ดอกเห็นเพิ่นยืนอยู่ เห็นเพิ่นยืนอยู่โอ้ยงามคักไก่นั่น
อืม
โอ้ยก็ว่าเทวดาบ่ว่าจนว่าคิดอยู่ในใจ
ครับ
ลูกขึ้นมายังคิดอยู่ห้วยว่าฝันแปลกๆแท้ฝันเห็นไก่งามคัก ยืนเฮ็ดอวงสวงอยู่งามคักยืนบ่ติงอยู่
ครับ
ก็แนมเบิ่งกระท่วงอยู่ว่าโอ้ยไก่คืองามแท้ก็ฝันแค่นี้ล่ะ
มีหลายสีแห้งแตกสีคือลุงนี่บ่
บ่ได้ หลายสี เออ แตกสีคือสีรุ้งล่ะมันหลายสีสามสีพุ่นเด้อ
บึบบับบึบบับเลย
ไก่นั่นโอ้ยงามแห้งไก่นั่นโอ้ยก็ว่างามมาล่ะเนาะบ่เคยเห็น
โอ้ เว้ามาขนคิงลุกครับท่านผู้ชม
เกิดมาบ่เคยเห็นไก่งามจังซี่งามคัก
ผมคิดออกแล้วผมคิดออกแล้วแม่เรียน อาจสิแม่เรียนซื้อผ้าเจ็ดสีมาให้เพิ่นก็ได้
โอ้ยเว้ามากขนคิงลูกหรือสิจังซั่นก็บ่ฮู้ดอก
เออสิ เป็นตัวนี้ก็ได้ครับ
เพิ่นมายืนอยู่ต่อหน้าก็แนมไปบูดว่าไก่จังได๋ค่อยงามมาแต่ว่า
ครับมื้อนี้ก็
ไก่แถวเฮาบ่มีดอกแบบนั้น มันหลายสีมันงามคัก
ครับ ครับมื้อนี้ก็วันพระวันพระแม่เรียนซื้อมาแล้วเนาะครับเนาะ
ซื้อมาแล้ว
สิผูกเพิ่นตอนไหนล่ะคุณแม่
สิผูกเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ผูกตอนแลงก็ได้เพิ่นว่า
ผู้เฒ่าสิให้ผูกตอนแลง
แม่น
โอ้เพราะว่าผีออกกลางคืนเนาะคุณแม่เนาะ
ผูกยามมื้อแลงก็บอกเว้าเพิ่น
โอ้ สิเว้า
โอ้ยไก่เออไก่งามคักไก่นั่นหรือสิเป็นน้ำสืบผ้ารุ่งเกศสีโอ้ย FC เอ้ยให้เจริญเจริญเด้อ
ครับ
ซื้อบอกให้ซื้อผ้าเจ็ดสีบักหลาเอ้ยให้ห่างให้มีเด้อไอ้ค่ำเอ้ย
ครับ ผู้หญิงครับพี่อีทเพิ่นชื่ออีทครับขออนุญาตบอกชื่อนะครับเนาะ
บอก เออ
เพิ่นชื่อพี่อีทครับเพิ่นก็
เออหลาเอ้ยนางอีดเอ
ใจดีครับผม
้ย FC ทั้งหลายก็เด่น
ครับ FC ทุกคนล่ะครับ
เออ ให้เจริญเจริญเด้อทำมาค้าขึ้น
FC ทุกคน
ไปบนใดก็ให้มีคนเบิงคนแย่งเด้อล่ะคนดีๆปกปักรักษา
ครับ
พระแม่ธรณีก็ให้คุ้มครองเด้อลูก
ครับ สาธุ FC ทุกคนทั้งหมดทุกคนเนาะครับเนาะ
ทั้งเบิดนั่นล่ะที่ FC ที่เออเพิ่นโอนเงินมาให้นั่นล่ะ
ทุกคนคนที่เข้ามาเบิ่งโชคเบิ่งลาภ
ขอให้อันนี้ เออเพิ่นบ่โอนก็ให้เจริญเจริญสาธุผู้เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นบ่ได้เนาะ
สาธุสาธุ ครับ <laughs>
ก็ให้เจริญเจริญคือกันเด้อลูกเด้อให้ถึงน้ำแม่สาธุสาธุเด้อบุญค้ำบุญสู้คุณพระรักษาทุกคนนั่นละ
งวด งวดวันที่1มิถุนายนพศ2565เป็นตัวเลขตัวไหนของคุณแม่ตัวเก่านั่นไหม
ตัวเก่าก็16 15
16กับ15เนาะ
16 15ก็บ่พันอีกแล้ว
อืม
พันเห็นแต่ 16 15
โอ้ยอันก็มี FC ใจดี
ก็พันว่าเอาพระมาให้ท่อนตีพัน
FC ใจดีใจบุญว่า อยากตั้งศาลให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้มีหม่องอยู่นะคุณแม่
เออ
คันถ้าได้งวดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
เออให้
ก็สิเฮ็ดตัวเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เฮ็ดตัว
ครับ
เฮ็ดให้เพิ่นตีสมเกียรติเพิ่นตีเพิ่นอันนี้
อืม ครับ เพิ่นมาให้โชคเฮาเนาะ
มาให้โศก
มาซอยเหลือเฮาครับ
ให้โศกเทิง FC ให้โศกเทิงเฮาก็ให้บุญค้ำบุญสู้
ครับ
ไปนำกันให้อยู่ดีมีแห้งเพิ่นปกปักรักษาแล้ว
อืม ก็สิเป็นไก่ สีทองเจ็ดสีตัวนี้ล่ะ
โอ้ยแนมเบิ่งนี่เว้ามากขนคิงลูก เว้าผัดสิว่าพันคือพันดีแท้จังซั่นจังซี่บนบ่แม่นเนาะว่าก็พันก็เว้าให้ฟัง
เออ เออ ครับ
ว่าไก่นั่นจังได๋ค่อยงามมาแท้อุ้ยหลายสีคักโตงามคักไก่โอก
ครับ
ห่วงนี่ อันนี้เป็นสีอันนั้นสีข้าม
โอ
เหลื่อม้พุบพับพุบพับอยู่หางเพิ่นน่ะแต่ว่าทั้งโตเพิ่นเนี่ยเป็นสีเหลืองเหลือง
ครับ โอ้
เหลืองงามเหลืองอลามมันเป็นซ่อนสีนะอยู่ในโตเพิ่นน่ะ
ครับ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 
แนมไปปู๊ไก่คืองามคักอะแท้
นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นรู้แล้วว่าสิได้ผ้าเจ็ดสี
เออ
เพิ่นรู้แล้วครับ เพิ่นรู้ล่ะ
ว่าไก่คืองามแท้ว่า
อืมนี่ล่ะ
กระท่วงแต่แค่นี้ล่ะกับบ่ว่าจังไดเพิ่นก็ยืนอยู่ซื่อ
อืม ครับ
อันนั้นไก่น่ะเพิ่นก็ยืนบ่ติงอยู่
ครับ
ยืนคือรูปปั้นนั่นแต่ว่าหังบ่เป็นรูปปั้น
โอ
แต่ว่าหังเป็นไก่
้ครับครับ ครับคันถ้าถูก
ก็ไก่เป็นๆนี่ล่ะ
อืมคันถ้าได้โชคงวดนี้ก็สิซื้อไก่มาถวายนำเนาะเอาไก่มาให้เพิ่นนำ
ซื้อแล้ว
เอาไก่โอกนำครับ
ซื้อไก่มาให้เพิ่นนำตี
ครับเพิ่นอาจสิอยากได้ไก่ก็ได้
ซื้อไก่โอกงามๆหรือเพิ่นสิมาบอกว่าเพิ่นอยากได้ไก่ตัวงามๆบ่
เออเนาะ
เออคืดเบิ่งแล้วนี่ความมาคืดเนาะ
ครับครับ ครับ ครับครับแม่นๆๆ
อุ้ยตัวงามคักไก่น่ะ
ครับ เอาคุณแม่อัน
ยืนเฮ็ดบ่ติง
ครับขออนุญาตอันสวนนะจักหน่อยเนาะครับ FC เนาะ ขออนุญาต บอกบ้านเลขที่ใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มั่นใจครับ
289
อายุ
อายุ59
อายุ59 ปี
เกิด 06
เกิดพ.ศ.
50
2506เนาะ
จ้ะเกิด 06
เลขของที่คุณแม่ฝันนั่น15กับ16นี่
15กับ16ครับ
นี่ค่ะ
1 16 15เพิ่นว่า
ครับกับ
ฝันนั่น
ฝัน16กับ15 กับตัวไหนก็กับ65นำเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น ก็ว่า16 15 5เพิ่นว่า65นำนะเพิ่นเคยปริศนานะ
เออก็กันไว้ โอ
ก็กันไว้แน่เนาะ
้ <laughs> ครับกันพลาดเนาะครับเนาะ
เออก็ว่าแดงจึงครึ่งสองเทื่อละบ่เข้ามาเข้าตัวบ่แดง
อืม ครับครับ
ก็เลยย่านลูกย่านหลาน FC บ่ได้เนาะ
ครับ เบาแอมเราทงก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้าสิถามอายุแม่เรียนกับบ้านเลขที่ก็โอ้ยก็ย้านตัวเลขคือสิหลายไปเถอะเด้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่น
แต่คุณแม่
ถ้า
ผันก็บอก
เพิ่นก็มั่นใจเลข16กับ15เนาะค่ะ
16 15นั่นล่ะตัว
ท่านผู้ชม
อืม
ผันนั่นแต่ว่าตัวนี้นั่นบ้านเลขที่
ครับครับครับ
289กับอายุนั่น59
ครับกระจ่างแจ้งแล้วครับบาดนี้กระจ่างแจ้งแล้ว กระจ่างแจ้งแล้วครับ FC กระจ่างแจ้งแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณ คุณแม่เรียนได้หลายๆเนาะครับเนาะ
มันเบิดแล้วล่ะมันดับแนวละบักหอยโข่ง
เขาให้ โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์เนาะครับคุณแม่เนาะ
มีแต่บักหอยโซลี่
ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เรียนได้หลายๆครับกราบสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีรุ่งเรืองครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็เขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เลขของคุณแม่เรียนนะคะเนาะเลขของคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เลขฝันของคุณแม่เรียนกับ16 15ค่ะท่านผู้ชม16 15เนาะค่ะเนาะ16 15ค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เรียนว่ากับตัดเหรียญน้ำแน่ค่ะท่านผู้ชม65ค่ะท่านผู้ชม65ตัดเหรียญน้ำแน่เนาะค่ะเนาะคุณแม่เรียนก็เป็นผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมผีหน้ามาห้องบอก16 15คุณแม่เรียนว่าเลขตัวนี้ เน้นๆเข้าแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม คุณแม่เรียนว่า FC กับมิทัน FC นะคะเนาะถามบ้านเลขที่ของคุณแม่เรียนกับอายุ ทองมีสามดาวก็มาติดตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณแม่เรียนกับ289ค่ะท่านผู้ชม289นะคะเนาะอายุก็59ปีค่ะท่านผู้ชม59ปีค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1มิถุนายน พศ 2565ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมั่นหมาน เฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ